มารยาทงาม ยิ้มง่าย ไหว้สวย คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนชุมชนวัดกลางท่าข้าม โรงเรียนชุมชนวัดกลางท่าข้ามเป็นแหล่งชุมชนที่แวดล้อมไปด้วยหลักของบวร โรงเรียนชุมชนวัดกลางท่าข้ามตั้งอยู่บริเวณชุมชนวัดกลางท่าข้าม มีบุคลากรทั้งหมด ยี่สิบสาม คน และนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสาม คน บริหารงานโดย ดอกเตอร์กุลธิดาอ่อนมี บ้าน บริเวณชุมชนรายรอบโรงเรียน มีสภาพแวดล้อมเป็นชุมชนครอบครัวเดี่ยว รวมไปถึงร้านค้า และสิ่งของอำนวยความสะดวกต่างๆ อีกทั้งการเดินทางที่เชื่อมต่อไปยังสถานที่สำคัญของอำเภอเมืองในจังหวัดสิงห์บุรี วัด บริเวณโรงเรียนมีพื้นที่ติดกับวัดกลางท่าข้าม ซึ่งมีความสัมพันธ์กันอย่างมากกับโรงเรียน เพราะวัดถือได้เป็นแหล่งเรียนรู้และทำกิจกรรมในเรื่องประวัติศาสตร์ ศาสนา และวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดี โรงเรียนชุมชนวัดกลางท่าข้าม ได้สมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสองดาว โดยมีการรายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ การดำเนินกิจกรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐตามเกณฑ์ระดับสองดาว โรงเรียนชุมชนวัดกลางท่าข้าม จัดทำแผนประจำปี โครงการกิจกรรมด้านคุณธรรมที่เป็นระบบอย่างต่อเนื่อง โดยมีการประชุมร่วมกันวางแผนจัดทำจากทุกฝ่าย โรงเรียนชุมชนวัดกลางท่าข้าม มีการสำรวจปัญหา สาเหตุ และระดมความคิดของกลุ่มบุคคลแต่ละกลุ่ม ได้แก่ กลุ่มผู้บริหาร กลุ่มครู และกลุ่มนักเรียน เพื่อค้นหาคุณธรรมอัตลักษณ์ ซึ่งประกอบด้วย คุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ของผู้บริหาร ครู และนักเรียน เพื่อมุ่งแก้ประเด็นปัญหาที่ได้ค้นพบ โดยจัดประชุมระดมความคิด นำคุณธรรมร่วมกันจัดทำเป็นตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อให้มีกระบวนการจัดการที่เป็นรูปธรรม อีกทั้งโรงเรียนชุมชนวัดกลางท่าข้าม ยังจัดค่ายยุวชนคนคุณธรรม โดยมีการฝึกปฏิบัติตามแนวพระพุทธศาสนา และส่งเสริมคุณธรรมพื้นฐานของสังคมไทย ค่านิยมไทย สิบสอง ประการ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ โรงเรียนชุมชนวัดกลางท่าข้าม ยังมีนวัตกรรมสร้างคนดี โดยมีชื่อผลงานนวัตกรรมว่า We Are Care เราเป็นห่วง ความรู้คู่คุณธรรม เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยยึดหลักไตรสิกขา ให้ประสบผลสำเร็จและยั่งยืน โดยการเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มีเป้าหมายที่จะส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมที่ชัดเจน พัฒนากระบวนการเรียนรู้ และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ฝึกให้นักเรียนปฏิบัติจริง อย่างเป็นรูปธรรม สามารถขับเคลื่อนการปฏิบัติงานไปสู่เป้าหมายอย่างเห็นผลเชิงประจักษ์ โดย V ย่อมาจาก Vision การกำหนดวิสัยทัศน์ร่วมกัน โดยการร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์คุณธรรมเป้าหมายและคุณธรรมอัตลักษณ์ R ย่อมาจาก Relationship การเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคน ของ งบประมาณ เวลา โดยคำนึงถึงความสัมพันธ์จากหลายๆฝ่าย K ย่อมาจาก Knowledge and Moral ความรู้คู่คุณธรรม A ย่อมาจาก Active Learning การเรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติจริง R ย่อมาจาก Reinforce การเสริมแรงโดยใช้หลักสามใจ คือ ใส่ใจ สนใจ ให้กำลังใจ E ย่อมาจาก Evaluation การประเมินผลอย่างหลากหลาย นอกจากนี้ โรงเรียนชุมชนวัดกลางท่าข้าม มีการจัดทำโครงงานระดับโรงเรียน ได้แก่ โครงงานมารยาทงาม ยิ้มง่าย ไหว้สวย และส่งเสริมการจัดทำโครงงานระดับห้องเรียนทุกห้องเรียน อาทิเช่น โครงงานคุณธรรมวินัยสร้างได้ ด้วยตัวหนูของนักเรียนระดับปฐมวัย โครงงานเยาวชนรุ่นใหม่ใส่ใจการออม จากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โครงงานห้องเรียนสะอาดปราศจากขยะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โครงงานจิตอาสาพัฒนาโรงเรียนและชุมชน จากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก โครงงานมชทขรุ่นใหม่ใส่ใจการแต่งกายของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นต้น การสอดแทรกคุณธรรมสู่ห้องเรียน โดยการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผ่านโครงงานคุณธรรมและกิจกรรมอื่นๆ ลงสู่ห้องเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนชุมชนวัดกลางท่าข้าม ยังมีการจัดตั้งชุมนุมเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรม เช่น กิจกรรมชุมนุมจิตอาสา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์เพิ่มเติมจากสาระการเรียนรู้ ให้รู้จักเข้าใจตนเอง มีทักษะชีวิต สามารถปรับตัวเข้ากับสังคมปัจจุบันและเตรียมพร้อมสู่อนาคต โดยการพัฒนาบุคลิก ลักษณะนิสัย ให้มีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น และรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมชุมนุมมารยาทไทย โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักและเข้าใจการปฏิบัติตนตามมารยาทไทยได้อย่างถูกต้อง ปลูกฝังให้นักเรียนเห็นคุณค่าของศิลปะ วัฒนธรรมไทย และประเพณีที่ดีงามของไทย โดยให้นักเรียนมีกิริยามารยาท พูดจาดี ประพฤติตนดี ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และเผยแพร่ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของไทย โดยนำความรู้ด้านมารยาทไทย และแนะนำเพื่อนและบุคคลในครอบครัว ให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคม อีกทั้งยังส่งนักเรียนประกวดมารยาทไทยในงานวิชาการต่างๆ โดยมีรางวัลดังนี้ รางวัลการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ รางวัลประกาศเกียรติคุณวัฒนธรรมวินิตระดับจังหวัด รางวัลการประกวดมารยาทไทยระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนชุมชนวัดกลางท่าข้าม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ขอบคุณครับ